สวัสดีค่ะ แม่แอน
น้องเกด น้องกาย
อ่าตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ The Circle ราชพฤกษ์ค่ะ ช่วงนี้นะ เดือนกุมภาพันธ์เป็นเดือนของวันวาเลนไทน์ตอนนี้เรามาแบบอีกไม่กี่วันวันวาเลนไทน์แล้วเขาก็เลยมีกิจกรรม
อ๋อ
ให้ทำเป็น Fulfill Your Colorful
อ๋อ
ใช่ก็คือเหมือนให้
นี่ทำดอกไม้ไงที่ไปแปะ
ใช่ค่ะ ให้วาดรูประบายสีแต่งแต้มสีสันไปนะคะ
เออนี่ไงนี่ไง
อ่ะ
น้องเกด
อ่าน้องเกดนี่ไงเจอแฟนคลับแล้วออกคลิปอ่ะ
เด็กๆ
bye bye หน่อยค่ะออกคลิปด้วยเราจะแข่งกันนะครับระหว่าง มาม้า
มาม้าน้องเกด
มาม้ามาม้ากับน้องกายเป็นทีมเดียวกัน
มาม้ากับน้องกายเป็นทีม
อ่าส่วน ส่วนเกสเป็นไงระบายคนเดียวเลยนะ
โกงอ่ะ
พี่กอง
พี่โกง
กองอีกแล้ว
อ่างั้นต่างคนต่างทำสามอันเลย
มาม้าจะสวยกว่าเกดแค่ไหนนะเกดก็ชนะอยู่ดี
ช่วยระบายป่ะ แม่แอน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอ่า
ไม่ถนัดอ่ะ
อ่า ปั๊มเป็น เอ บี ซี ด้วยนี่ใช่ไหมอันนี้ เอ บีซี
ยู
เหรอคะ
อันนี้ปั๊มชื่อค่ะ
อ๋อปั๊มชื่อค่ะอ๋อ
ยู
ได้ไหมอ่ะ
ขอเอง
ระหว่างที่เด็กๆก็ทำกันอยู่เราไปดูผลงานของคนอื่นเขา โอ้โหเป็นไงบ้างอืมทำกันสวยๆทั้งนั้นเลยนะเนี่ย อืมวันนี้อันนี้อันนี้สวยมาก
แต่ของหนูทำไปเองสามอันสองอันแล้วอะ
อ๋อเอากายไม่ทำเหรอลูกกาย
อะไร
ฮะ
หนูหาตัววาอยู่
หาตัววายอยู่ค่ะ
แต่หนูหนูทำไปแล้วอะ
โอ้ร้อน
แค่สองอันพอนะ
แดดร้อนมากเลย
หนูแค่สองอันพอนะเดี๋ยว นี้
จับไม่ถูกตัวนะ
เกสระบายทั้งทั้งดอกเลยเหรอคะ
เอาแล้วเหรอ อ่ะพอใจยัง
อ๋อ ส่วนมาม้าเป็นไงครับมาม้าจะทำเป็นอะไรคะเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ดอกไม้หลายชั้น
อ๋อดอกไม้หลายชั้นส่วนกายเป็นไงครับกายถึงไหนแล้วครับ
กายปั๊มส่งของกายค่ะ
กายยัง G G U Y กายอยู่เลยเออ ระบายกัน
เบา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 
ระบายกันอย่างเมามัน
อ่ะไป
สวยจังเลย โอ้น้องคนนี้สวยมากเลย มีความหลาก อันนี้ดอกไม้สีเดียวเลยเหรอคะเกสฮะ ฮะ อ่า
เดี๋ยวก่อน เสร็จแล้วนะแปะเลยนะ อ่า ทำดอกไม้ใส่ลุงดีกว่า
ดอกไม้สายรุ้งเหรอฮะ ยังไงดีคะ
กันยังไง
โอ้หมาม้านี่ทำสวยงามอีกแล้วนะคะหมาม้า หมาม้านี่เอาจริงกับเด็กทุกครั้งเลยนะคะ
สวยยังไงก็แพ้เพราะว่าเด็กๆอ่ะ
เข้าข้างเกส
ลำเอียงเข้าข้างเกต
จริงเหรอวะ
จริง
จริงเหรอ สวยจังเลยค่ะ ชื่ออะไรคะน้องอะไร
น้องหงหยกค่ะ
ฮะ
หงหยก
หงหยกเหรอคะอ๋อบินได้สิคะถ้าอย่างนี้ฮะ บินได้ไหมคะ
ไม่ได้
ไม่ได้ค่ะอ๋อ หมาม้าไม่นั่งเหรอคะเก้าอี้เยอะแยะค่ะ ฮะ หมาม้านี่จะยืนทำไมคะ
ก็เมื่อกี้ น้องเขาบอกว่าที่ของน้องเขาค่ะ
มาหลบแดดกันหน่อยไหมกายกายหนูร้อนป่ะลูกมา ทำกันปล่อยออกไปอ่ะหมาม้าเป็นไงถึงไหนแล้วคะลงสีที่สองแล้วเหรอ
ใช่แล้วค่ะ
หนูลงสีที่สอง
อืม โอ้ ของเกสเป็นไงฮะ เป็นไงฮะ
เละ
เละ <laughs> ไหนขอดูของกายหน่อยครับ ไหนของกายอยู่ไหนครับโอ้สวยเหมือนกันนะครับเนี่ยเอ๊ะ โอ้ยมี G U Y กายไว้เหรอคะ
ติดตาม ติดตาม
อย่าเอาจริงดิออกมา
โอ้ มามา
โอ้แม่อันนี้เอาจริงตลอดเลยนะคะฮะ
อ่าได้ต้องคนเราทำอะไรมันต้องจริงจัง
เอา โอ้โห เกสเป็นยังไงฮะเล่าให้ฟังอ่ะโอ้โหของเกสนะ เปลี่ยนเป็นสีเทียนแล้วค่ะ
เละ ก็สีเหลืองหมึกหมดนี่
เหรอ อ๋อสีเหลืองหมดมึงหมดแล้วนะส่วนกายเป็นไงครับไหนขอดูหน่อยครับของกาย
โอ้หมึกหมด
โอ้เป็นไงฮะ ตอนนี้ป๊าป๊าได้ไม้มาอันหนึ่งแล้ว ใครทำไม่เสร็จป๊าป๊าตีอย่างนี้เออเออเออ
อะไรเนี่ย
ฮะ ฮะ
กายร้องไห้ก่อนเลย
เออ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  ส่วนของเกสเนี่ยต้องพิเศษหน่อย อื้ออื้อ อย่าอย่าเอว
หนูขอร้องไห้ไปก่อนนะ
อืม
เป็นไงฮะของแม่แอนเขียนว่าอะไรอ่ะคะเนี่ย ฮะอ่านให้ฟังเลยฮะ
อ่านไม่ออกแล้วสิ เดี๋ยวนะขอเขียนหัวใจเสร็จก่อน
อ๋อ อ๋อหัวใจเยอะเลยค่ะโอ้
เอ็นไง
โอ้อ่าอ่าอะไรฮะอ่านว่าไงฮะ
นี่อ่ะ A N N
แอ น
N G R A C E Grace G U Y Guy แล้วก็ I N in แล้วก็อันนี้ก็
อ่า อ่า โอ้
To Madam ที วี
โอ้โหไอเดียมันเจิดเลิศประเสริฐศรีค่ะ อ่ะของเกสเป็นไงฮะเกสเขียนไหม มันมีตัวปั๊มด้วยนะคะมีตัวปั๊มด้วยนะ
หนูจะเสร็จแล้ว
ใช้เขียนเอาเหรอลูกอ่าอ่าส่วนกายเป็นไงครับโอ้ไม่มีใครช่วยกายหน่อยเหรอ
หนูจะเสร็จแล้ว
อ่าโอเค อ่ะเพื่อนๆคนไหนนะว่าของใครสวยนะเม้นบอกเลยนะคะ ของน้องหงหยกเป็นไงฮะสวยไหมฮะ ฮะโอ้ของน้องหงหยกก็ใช้ได้นะคะใครอยากอ่ะขอคะแนนหน่อยฮะน้องหงหยก โหวตให้หนูด้วยนะคะ อ่า
โหวตให้หนูด้วยนะ
อ่ะกายขายของก่อนเอา
โหวตให้หนูด้วยนะไม่ต้อง
อ่าเป็นไง
โหวตให้พวกพวกนั้นเลย
<laughs> เอาแม่แอนขอคะแนนหน่อยฮะอ่ะ
นี่นะคะของแม่แอนทำอย่างตั้งใจเลย
อ่า ทำอย่างตั้งใจเลยนะคะโอ้โอ้โห
นี่
โอ้โหมี เอ เอ็น เอ็น ด้วยนะคะเนี่ยโอ้โห
ใช่
อืมโอ้ยปั๊มยังไงฮะสองข้างเลยเหรอฮะ
ก็วนไปเรื่อยๆไงมันมีหกกลีบพอดี
โอ้ หกกลีบพอดีฮะ เสร็จแล้วนะเราก็ต้องมาฉีกทีละอันรักไม่รักอย่างงี้ป่ะ
ใช่ค่ะ
<laughs> เสร็จแล้วคะ
โหวตให้หนูด้วยนะ
ไหนไหนไหนมาไหนยังไงโอ๊ยโอ๊ยโทษค่ะ
โอ้ของเกดก็สวยนะ
โหวตให้หนูด้วยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เกสขายของก่อนอ่ะ
ต้องโหวตให้หนูเยอะๆนะ
อ๋อเหรอโอ้ของเกสสวย
ของพวกนั้นอย่าไปโหวตนะ
เออ เกสสวยมากเลยอยู่นิ่งๆค่ะอย่า
รู
นี่นี่นี่ให้ดูกันชัดๆนะโอ้เป็นหลายสีนะคะอ่ะของกายเป็นไงครับเอาของมาม่าก่อนอ่ะมาม่า
้
เดี๋ยวแป๊บนึง
มาม่าเสร็จหรือยังคะอันนี้ต้องทำไงต่อขั้นต่อไป
ติดสกอตเทปไหมคะ เดี๋ยว
อืมอ๋อถ้าเสร็จแล้วก็คือให้เอาสกอตเทปมาติดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะติดเป็นติดเป็นก้าน
อืม อ่ะช่วยจับให้อ่ะ
เล็บมาม้าเลอะเลยค่ะดูสิคุ้มไหมเนี่ย
ล้างออกมั้ง
ทูมาดามเขียนไงอะ
อ่าทูมาดามยังไง
เลขสองแล้วก็ M A D A M E S ค่ะ
อ่า
เลขสองเสร็จแล้ว
อ่าเสร็จแล้วค่ะนี่ของของน้องหงหยกค่ะ
เลขสองแล้วก็อะไรนะ
ขอคะแนนได้ค่ะอ่ะ
A D A
อ่าโหวตให้หนูด้วยนะคะ
A
<laughs> อ่ะ
D A
ปากกับพวกเดียว
M E S
อ่ะมามะขายของซิเอา อืมยังไงคะ
อันนี้ของหนู
อ่าให้หาเสียงต่ออ่ะอยู่นิ่งๆดิเขามองไม่เห็นไม่เห็นอ่ะ
อ่าถ้ารักกันชอบกันถ้ารักแม่แอนชอบแม่แอนนะคะก็โหวตให้แม่แอนด้วยนะค
นี่ของหนูเอาไปสามอันเลย
เอ่ออันนี้คอนเซปต์อะไรคะเล่าให้ฟังค่ะ
ะ คอนเซปต์ดอกไม้ซ้อนกลีบสวยงาม
อืมสวยงามสวยจริงนะเนี่ย
ป้าน้องเกดน้อง
อ่ะแล้วของเกสเป็นไงคะเสร็จแล้วเหมือนกันใช่ไหมมาม่าช่วยกายหน่อยสิ
ถ้ารักหนูเอาไปสามเอาของหนู
อ่ะ อ่ะเจ๊
เออ
ด้วย
ถือ
สองอันแล้วค่ะเอา
นะ
ถือให้หน่อย
ของน้องหงหยกไปสามอันเลยค่ะเอาของกายเสร็จยังครับเอามาแล้ว
ได้ก่อน
ของกายเสร็จยัง โอ้ จี ยู วาย กายเหมือนกันนะครับโอ้โห้
โอ ใช้ได้นะเนี่ย
อาจอาจจะดูเละเทะแต่ว่าก็ถือว่าเก่งมากสำหรับอายุเท่ากายนะ
ใช่อนุบาลสอง
อนุบาลสองได้ระดับนี้ก็ถือว่าเละเทะทีเดียวเอ้ยไม่ใช่ถือว่า
ติดแล้วนะ
สวยเหมือนกันนะฮะอ่าติดแล้วนะอ่า
ติดแล้วนะ
อากายขอคะแนนหน่อย หาเสียงหน่อย
ไม่ต้องไปหยดพวกหนูนะ โว
<laughs> โหวต
วดพวกตูน
ฮะอะไรนะ
อ่าใครโหวตให้แม่แอนพิมพ์แม่แอนนะคะของแม่แอนใครโหวตให้ น้องกายก็บิมโหวตว่าชอบของน้องกายนะคะส่วนของน้องเกด ถ้าใครชอบไม่ชอบไงก็ไม่ต้องโหวตให้เกดนะคะ
อ้าว
เอ้าเอ้ยยังไงคะเพราะเกดแต่ชอบได้คะแนนเยอะกว่าคนอื่นเขา
เปียก
อ่าของน้องหงหยกเลยค่ะอ่าปักเลยดีกว่า เอออันไหนคะ
หนูอยากเอากลับบ้าน
เอาทุกคนอยากเอากลับบ้านค่ะ
นี่แหละแม่แอนปักไว้นี่แหละ
อ๋อแม่แอนปักไปแล้วนะคะเออแล้วแล้วของเกดกับกายจะยังไงคะไม่ปักไว้
จะเอากลับบ้านค่ะ
กลับบ้านอ่ะงั้น bye bye ก่อนเนอะอ่ะปิดคลิปแล้วค่ะ bye bye ค่ะ bye bye ค่ะ bye bye หน่อยกาย bye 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 bye
ถ้าเป็นเพื่อนคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะบ๊ายบาย